สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ IXIstorm นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เกมอะไรพวกเรา
อะไรวะ no
อืม
no ไม่เคยจำชื่อเกมสักทีกู
<laughs> ใช่ชื่อเกมมันยาว
No more room
No More Room in Hell
No more room in hell
เออ ประมาณ นั้น
เออ
No more room in hell
ใช่ หลังจากที่พวกเรา
ใช่ไม่ต้องแปลนะ
เฮียเหนื่อยอีก
หลังจากที่พวกเราทำคลิปเมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อเออ เมื่อกี้เนี่ยมั้งเนาะ
เออ
ตายกันไปว่าเล่น
กระโดดแม่ง
เออตายกัน
กระโดดแม่ง
ยกใหญ่
ยกใหญ่เลย
โอเค
แล้ว
ตกลงตอนนี้
ไม่มีการแนะแนะนำตัวกันนะครับ
ใช่ ลืม
<laughs>
<laughs> โอเคครับ คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย เนี่ย ที่กำลังเดินอยู่บนราวเนี่ย อย่าเพิ่งตกลงไปนะ
เออเดี๋ยวตกลงไปตายนะ
เออ ดูมันช่างสวยช่างนี้อ่ะเออ
อืมเออ
อะไรเหรอครับ
เดี๋ยวจะผลักตกลงไป
ผมมาจากรายการ Short People
อ่าข่าวชอบพี่เพิ่มนะพี่เอนะครับพี่เอของเรานะครับ
เย้
แล้วอีกคนนึงอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
สวัสดีครับผม บี ซิก ที วี เนี่ยฮะหรือมาจากรายการ
แล้วแก
บีซิก
แกจะนั่งทำไม
อะไร
<laughs> อย่าฟันอย่าฟันเกมนี้เลือกรถด้วยนะจ๊ะอีอี
เอาใช่เหรอ sorry
อ่า
โอเค
sorry and sorry
ในฐานะที่ผมมีปืนสองทางไกลผมขอยิงก่อน อ้าว
เดี๋ยวผมลงไปดูด้านล่างก่อน
เป็นอะไรที่เยอะมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผีหายไปไหนหมดอ่ะ โอ้โห พี่เอมีระเบิดไหม
เก็บพี่เป็นเพื่อน ไม่มีว่ะ พี่ไม่ได้เก็บอะไรพี่มีแค่สปาร์ต้าปืน
ผมว่าเราลงไปข้างล่างดีกว่า
เคเบิล
อือหือเสียงรถพยาบาล
โอ้โหมันหายไปไหนหมด
แล้วพี่เอพี่เอ
หืม อะไรนะ
นี่พี่เอนี่ทางนี้
โอเคโอเคกำลังตามไป
พวก
มาแล้ว
ทำไมเดินทางนี้
พวก แฟนคลับกับปาปารัสซี่รอเราอยู่ข้างหน้า อ้าว
ฟันหนึ่ง
เฮ้ย หายหมด
จะเอาเหรอซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอไอ้สัตว์
โอเค
ซอมบี้เหรอ
ได้ละ ไปเลยลุย
เดี๋ยวก่อนพี่ ผีเต็ม
โอ้ยเย็ดแม่
ผมว่ารีบๆไปอีกตึกหนึ่งก่อน เร็วๆเร็วๆ
เร็ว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 กดวิ่งตัวไหนอะ
กดวิ่งชิปกดวิ่งชิป
ทำไงไปอะ
ฮะ
ชิป ชิปตัวชิป
รีบเหรอ
พี่ประตูเปิดไม่ได้
เปิดดิเปิดเปิดเปิด
โอ้โหผีเด็กผีเด็ก
ประตูเปิดไม่ได้โอ้พี่
โอ้ผีเด็ก
ผีเด็ก
ผีเด็กผีเด็ก
ผีเด็ก
ผีเด็ก ผีเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผีเด็กผีเด็ก
ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้ อืม
พี่ทำไมเปิดไม่ได้
โอ้โห
ทุบหน้าต่างพี่
ดู
ทุบหน้าต่างพี่
ดู
ทุบหน้าต่าง
คุณดู คุณดู โอ้โหทุบไม่ได้พี่น้อง
โอ้โห
พี่น้องชาวไทยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งวิ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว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 
จะตายแล้วจะตายแล้ว
อ้าวเฮ้ยอ๋อประตูทุบประตูตรงนี้หรือเปล่า
อย่าอย่ามา
ทุบสิ พี่ผีเยอะเกินกลับกลับก่อนพี่กลับ
ประตูประตูเปิดไม่ได้
ตายแล้ว
ประตูเปิดไม่ได้
กลับก่อนพี่ผมว่ากลับก่อน
จะตาย
ผมว่ากลับก่อน
<laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย
เร็ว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 
ปิดประตูปิดประตู
อือ
โอ้ย
อือ
เอาแล้วใครเปิดอ่ะ
อ้าว
ไป
เอา
ไป
<laughs> เฮ้ย
โอ้เหี้ย
เอาแล้วบิ๊กมีไหนอ่ะ
เอา
โอ้
เฮ้ยเปิด
<laughs> บิ๊ก เร็ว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 
เร็วๆสิโอ้ยจะตาย
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้โดนดักอยู่ตอนนี้โดน
โอ้พี่พี่พี่
โอ้ยโดนกัด
ดักอยู่
พี่
โดนกัด เหี้ย
ไป อย่าเข้ามาใกล้กูรู
พี่เร็ว บิ๊กเร็ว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 
เออโอ้ยจะตาย
โอ้ตอนนี้
เร็วเร็ว
หน้าจอ
เดี๋ยวหน้าประตูเลย
โอ้พี่จะ
เทาแล้ว เทา
ไป
ตายแล้วเทาแล้ว
ไป จะเข้ามาใกล้ก
โอ้ตายแล้วเหรอโอ้
ู
จะตายแล้วเนี่ย
โอ้
เออพี่
ไป
ออกไป
ไป
ไปเลย
ออกไป
แล้ว
ไฟ
ออกไปไอตัวสกปรกเหม็นเน่า
เฮ้ย อย่ามาเข้าใกล้กูอีดอกอีดอกอย่า
<laughs> พี่ผมจะไปฆ่าพี่แล้ว
เออโอ้โหโดดขึ้นรถไม่ได้พี่น้องเย็ดแม่ง
อะไรเยอะ อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคิดวิธีก่อน
อะไรอะไรไอสัตว์อะไร
มันจะเข้าไปยังไงอ่ะ
อุ้ยแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยอะไรอะไร อะไรฝักได้หมด
เฮ้ยแต่ตกใจผีเด็กนะผีเด็กวิ่งโคตรไวอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยค้างค้างครับ ค้างเออ
<laughs> ตาย เรียบร้อย
ค้างเมื่อกี้ค้างเลยเมื่อกี้มันค้าง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ ตรงนี้มันเป็นโรงหนังอ่ะ
กูไม่ฟื้นแน่นอน
เดี๋ยว อ๋อพี่มันมีมัน
เออ
ตายแบบอนาถมาก
มีกุญแจล็อกไว้ตรงเนี้ย
เออ เฮ้ย
เอาเหรอ
เออ
เนี่ยตรงเนี้ยเห็น
จะล็อก
ไอ้
หรือยัง
ตรงไหนวะ
ผีเวน
ตรงรถตรงรถตำรวจเนี่ยที่รถตำรวจซองเนี่ย
ทำไมกู ตีไม่โดนมึงสักทีไอ้ฮานไอ้ฮานไอ้ฮานมึงไป
ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊ก <laughs>
ไปอ๋อ
โดยบิ๊กด้วยโดยบิ๊ก
อ๋อ
ไอ้บิ๊กไปไหนน่ะ
เป็นโคตรมันเลย
ไอ้บิ๊กทางนี้รถตำรวจอ่ะบิ๊ก เนี่ย
ทำไม
เนี่ยมันมี กุญแจล็อกอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อีกทางนึงกลับหลัง นั่นแหละตรงมาเร็วๆ
โอ้ นั่นเหรอ โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย
เนี่ยเนี่ยตรงหน้ารถตำรวจเลยเร็วๆ
โอเคโอเค
แล้วปืนก็ไม่มี
ไหนวะ
ไม่ใช่หันหลังหันหลังหันหลัง นั่นน่ะ
โอ้ฮะฮะ
ที่ที่มันเป็นกุญแจล็อกน่ะ
มันเริ่มมากันแล้ว
นั่นแหละตี
ไปเหรอตีเหรอ
ตีนั่นแหละเปิดเข้าไป
ปิดปิดโอเค
โอ้ย
โอเค
เยี่ยม
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวหาทางก่อน นั่นแหละ
โอเคทุบตรงนี้
นั่นแหละทุบเข้าไป
เปิด
นั่นแหละอือหือผีหนึ่งตัว
ปิด
สองตัว
โอ้โห
สามตัวโอ้โหบิ๊กสึกหนัก
ไป
ไอ้บิ๊กแม่งไม่ได้ตีแม่งหนีอย่างเดียว
โอเค
โอ้บิ๊กห้าตัวกว่า
หือ
ทำไงครับสถานการณ์ตอนนี้คุณจะทำไงครับ
โอเคมีบันไดขึ้นไปข้างบน
เหลือเพียงผู้รอดชีวิตแค่หนึ่งคน
โอ้โหอีดอก
ผู้รอดชีวิต
มึงเต็มเลย
ที่ดอกเลย
โอเคมีไม้
โอ้โหมากันเยอะแล้วจะบอกให้ เขาเห็นเขาจะมาขอลายเซ็นก็ต้องแจกเขาหน่อย
ไป โอ้โถย
เขาจะมาขอลายเซ็นเนี่ย
จะกัดทับ ที่มึงไงโน
<laughs> ไปแล้ว
กูทำอะไรให้มึงอ่ะกูแค่มาขอลายเซ็นมึงอ่ะ
เราจะมาดูบิ๊กกายร่างกัน
โอ้ไก่ไล่กับหมาป่า
วิ่งไปแล้ว
ไม่ เด้อ
อะไรกันเลย
ตาย
เริ่มใหม่ก็ได้โด เออ
เอาละเตรียมของก่อน
เอาพี่เอเอาสปาร์ตาไปดีกว่า
ถือว่า อืม
สปาร์ต้าไม่มีเลย
อ้าว
เนี่ยน้ำมัน
แต่สปาร์ต้า แต่สปาร์ต้าอยู่ไหนอะ
นี่ไงสปาร์ต้าเนี่ย
นี่ไง
แต่ว่า อ้าวมันเก็บไม่ได้
เย้เจอไฟฉายด้วย
ของพี่เต็มมาดิ
เก็บ
โอ้ ไม่มีใครให้อาวุธอะไรเลยนะ
เออสปา
ค้อนอีกละ
โอ้ย
เมื่อกี้ก็เจอค้อน
โอ้ย
ปะเราไปลุยกันต่อ
เดี๋ยวผมยังไม่มีอาวุธอะไรเลยอ่ะ
เราไปดูกันต่อเลย อะไร อะไรอะไร
โอเค
อะไร
นี่
โอเค โอเค
ไฟฉายขอ
ไปเริ่ม
อ้าว เมื่อกี้พี่ยังไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
โอเค
ปะ ไปยัง
อ้าว พี่ไม่เอาไฟฉายแล้วเหรอ
โอเคไป โอเค
ไฟฉายพี่มีแล้ว
เปิด
โอเค
อันนี้อะไรเนี่ยช็อตกันเหรอไม่ใช่
โอ้โห
แต่วะไม่ใช่
ผีเด็กเด็กดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเอาปืน นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยว ปืนสองทางไกล จะมีหรือเปล่านะ
โอเค ทำไมเกมนี้ไม่ไม่มีเป้าวะ
พี่รออยู่ข้างล่างพี่รออยู่ข้างล่างแล้วกัน
โอเค
เกมนี้ไม่มีเป้าเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
พี่ปืนผมเก็บไม่ได้แล้วอ่ะ
มันเอาสมจริง
มันเป็นเพราะอะไรของเราหนักเกินไปเหรอ
ไหนอะ ของเต็มหรือเปล่า
เออก็
ไม่เกี่ยวนะพี่ว่า
ไม่รู้ดิ
ไม่เกี่ยว โอเค ไม่เอาแล้ว
วายอีกแล้ว
ไม่เรื่องมาก ไม่เอาแล้ว
ไปเลยบ้า
ผมจะไปลุยกับพวกพี่แล้ว
ไป
มาเลยอ่ะ รอแล้วอ่ะ
มาแล้ว
เปิด ย่า
ต้องฆ่าให้หมดก่อนไหม
โอ้โหแล้วใครเปิด
ค่อยล่อ ค่อยล่อมาทีละตัว
ล่อทีมามาทีละตัวดีกว่าพี่ว่า ไปช่วยกัน
โอ้พี่พี่พี่ โอ้ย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 
เกือบแล้ว
ควัน จับเหรอ จับเหรอจับเหรอ โอ้พี่
อะไร โอ้ยไอสัตว์
ผีแม่งตบแรงอ่ะ
โอ้ยจะตายจะตายเออ
อ้าว เฮ้ย อย่านะอย่าลุกขึ้นมานะไม่งั้นผมยิงอ่ะ อ้าวหาย อ้าว
กูไม่น่าเลยอ่ะ
อ้าวพี่หายไปไหนอะ
โอ้โห
ตายแล้ว
ไม่แล้วทำไมพี่ไม่กลายเป็นซอมบี้อ่ะ
ไม่รู้เลย ตอนนี้ก็ดูยิงกันสองคน
ตอนนี้รัวยิงอย่างรวดเร็วนะฮะ หมด หมดไปแล้วหนึ่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยยิงกันเลยอ่ะ
นี่
ตอนนี้สถานการณ์คับขันมาก
อ้าวไม่
ซอมบี้มันลุมล้อมกันเต็มเลยฮะตอนนี้ฮะ สองคนสองคนหนึ่งใจฮะทำอะไรกันดีฮะ
ใช่ เนี่ยเคร่งเครียดมากอือหือหมดอีกแล้ว
ไอเด็กดอก อ๋อเส้นเลือดขึ้น
สองคนหนึ่งใจฮะสู้ๆฮะ
อ้าวเส้นเลือดขึ้นกูปิดประตูก่อน
สามัคคีคือชุมนุมฮะ
เออ เออ
เส้นเลือดขึ้นเส้นเลือดขึ้นเราต้องระวังให้ดี นั่นไง
ตายแล้วอีกคน
ไอ้บิ๊กมึงอย่าลุกมานะ
<laughs>
มึงจะลุกไหมลุกจริงด้วยเว้ย
จะ
เอา
ทำไมพี่ไม่รู้วะ
พี่คิว
อะไรอะไร
เอ้ยอย่าอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้เอ้ยอย่าอ้าวเท้าแล้ว
ฟาฟาดไปดี ฟาดไป
เอ้ยอย่าอย่าเข้ามาใกล้ อ้าวเฮ้ย
หืมแม่ง
ไอ้บิ๊กทำไมมึงโหดอย่างนี้
ซอมบี้อมตะ แม่งไม่ตายสักทีเลย
อ้าวอย่าเข้ามาใกล้สิเฮ้ย
แม่งเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่โหดมาก ไอ้บิ๊กแม่งเป็นอะไรที่โหดมาก
อ้าว ไอ้บิ๊กทำไมมึงตีแรงอย่างนี้
ตายคน ไอ้บิ๊ก บิ๊ก
ฮะ
ทำไมเป็นซอมบี้แม่งตีโคตรแรงเลยวะ
ใช่ซอมบี้ตีแรงมาก
วิ่งเร็วด้วย
เอาไงเนี่ยอาวุธก็ไม่มี
ใช่
ไอ้สัส
อาวุธมีไม่พอ
เอาไปอาวุธ โอเคขอนี่ก็ปืน
โอ้โห อยากให้เกมนี้
เอาไม้
แม็กก็ไม่มีให้
เพิ่ม
ไม้
เก็บ มีแม็กไหมมีแม็กไหม
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยเจอละ
โอ๊ะ
อ้าวเฮ้ย
ของเต็มยังวะ
มันเปิด อืมหาอาวุธเหรอ
เออถ้าจะเติมแม็กว่าเติมยังไงวะ
ก็นั่นสิเลือดอะตอนนี้อยากรู้ว่าเกมนี้เติมเลือดได้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่า
เพราะว่าไม่เคยเลย
อ๋อ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อเพราะว่ามันกดดันครับเกมนี้
มันกดดัน
เกมนี้แม่งสุดยอดเลยอะ
เพราะว่าชื่อเกมก็บอกแล้วนรก
<laughs> ใช่
เจ็ดเค
นรกจริงๆ
มัน
เฮล
ยากจริงๆอ่ะมันยากจริงๆอ่ะ
เฮล มันยากผีมากมายนะเป้า
ฮัลโหล
โอเคเราต้อง
ฮัลโหลทุกคน
Hello everybody Hello
รู้สึก รู้สึกว่า
ฉันมาแล้ว
ซอมบี้มันมีแบบ
ฉันมาจากเอ่อที่บ้านน่ะ
จำกัดหรือเปล่า
แม่งมาต้อนรับกันเต็มเลย
ที่ อีแน่โด
โหทำไมเปิดตัวกัน
อ้าว
เอ้ย
แรงจัง
ไอ้สัสทำไมอ้าว sorry
เดี๋ยวดูปืนก่อน
เนี่ยมันเนี่ย
อะไรอะไร
ยิงทะลุอะไรอย่างนี้
เฮ้ยมันตีทะลุได้นี่หว่าค่อยๆตี
ได้ได้ตีทะลุได้ ยิงทะลุก็ยังได้เลยก็บอกแล้ว
เฮ้ยโดนโดนโดนเกือบเกือบ
เดี๋ยวเล็งก่อน
เกือบเกือบแล้ว
เล็ง
เกือบแล้ว
ผีขนาดยิงหัวแล้วนะผียังไม่ตายเลย
เชี่ยจะดิ้นทำไม
เหนื่อยตอนนี้เหนื่อยจะตายแล้วเนี่ยขอขอพักก่อน
เออ
ยิงสองนัดอะกว่าผีจะตายอ่ะ
แม่งยิ่งกว่า Left four Dead
โอ้พี่กระสุนจะหมดแล้ว
แบบ
ปืนมันขัดแล้วอ่ะ อันนี้ก็หมดแล้วอ่ะ
พี่กระสุนหมดแล้วผมขอเข้าไปก่อน
เฮ้ยแม่งมีมีดึงด้วยไอ้สัตว์
มีมี
อืม
โอเคผมขอใช้ปืนให้หมดก่อน
โอ้โห
โถ่ย
อะไรที่แบบ
ผีเด็กผีเด็กเหรอ เดี๋ยวขอฆ่าให้หมด
ดูกันเฉยๆดีวะ
ผีเด็กเหรอ
เฮ้ย ผมว่ามันน่าจะมาเรื่อยๆมากกว่ามั้งเนี่ย
อืมคงไม่งั้นมั้ง ฆ่าให้หมดก่อนเป็นดีที่สุด
พัก ไอ้พัก พักไป
แบบ
รู้สึกว่า
พัก
อะไรบ้าง
จำนวนเริ่มลดแล้วนะ โอเค
อือ
อ้าวอ้าวหมดแล้วกระสุน
เอ้ยทุกคนเข้ามาข้างใน เดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้มันเข้ามา
อ้าวทำไมอ่ะ
เชื่อใจได้เหรอ เมื่อกี้ก็ตายแล้ว
นอน เรามีดาดฟ้าอยู่
เออว่ะ
อะไร
เฮ้ย
อะไร
จะดับ โอ้โหมันคิดว่ามันจะ หมด
Let's go let's go let's go ดาดฟ้า
กูวิ่งก่อนแล้ว ปิดประตูนี้ได้นี่หว่า
โอเค
ปิดประตูตรงนี้ได้
โอเคป่ะ
เดี๋ยวปิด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  ปิดมันทุบมาไม่ได้หรอกอ้าว
ปิด
อ้าวพี่พี่
ปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้
พี่ผีมันเปิด
ต้องหาของมา
โอ้ยโอเคโอเคมันเข้ามาแล้ว
ประตูได้ไม่ใช่เหรอ
มันเข้ามาแล้ว เร็ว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 
อะไรบ้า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 
มีอะไรเราฆ่าให้หมด
<laughs> พูดอย่างมั่นใจ
โอเค โอเค เราใจเย็นใจเย็นเฮ้ยชึบไอ้ชึบฟันหัว
พี่ปืนปืนมีปืนตรงนี้พี่เก็บได้หรือเปล่า
ฟันหัว
อ้าว
แม่งยิงกว่าจะตาย
ฟันหัว หัวแตก
เนี่ย
หัวแตก
ข้างบนมีปืนอ่ะ
ปืนอะไรอ่ะ
ปืนพก
เก็บมายัง
ยังเก็บไม่ได้ คนอื่นน่าจะเก็บได้
อ้าว
เนี่ยตก
ผมไม่
โอเค
อยู่บนพื้นโอเคลงไปยิงเลย
ยิงกว่าจะตายด้วยนะ
โอเค ผมเก็บได้แล้วพี่เอ ใจเย็น
ยิงเลยยิงเลย
ไม่ยิงกว่าจะตายยอดเลย
ผมลงไปแล้ว โอเค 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 มาแล้วมาแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
โอเค โอเคโอเค
ยืนจ้องอะไรยืนจ้องอะไร
โอเค
โหตรงนี้เปิดประตูได้ด้วย
อือ
แล้วรู้สึกว่าผีตรงนี้จะเยอะเป็นพิเศษ
ยืนจ้องอะไร โอ้โห
โอ้โหโดนไฟก็ไม่ได้ด้วยนะเกมนี้ โอ้ย
นั่นแหละไปเลยมึง
มาเข้ามา
แล้วลูกสุดเลยสามนัดไอ้เหี้ย
อ้าวมาแล้วหนึ่งตัว
อือ เรียบร้อย เดสมอล
เอ๊ะ
เข้ามาสิเข้ามาสิ
โอ้โหข้างนอกรู้สึกอีกเยอะนะ
ใช่เพราะว่ามันอยู่ตรงรถตำรวจที่ทางเข้าน่ะ
นะดูดิ โอ้โห
อ๋อพี่ผมรู้แล้ว
เอายังไง
ต้องมาล่อต้องล่ออยู่คนนี้หนึ่งคน
สู้เว้ย เออ
ใครจะล่อ
ใครจะรอดอะ ใครอะ
ใครจะล่อเร็วๆเร็วผมคิดอะไรออกแล้ว
ใครเก่งที่สุด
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 ใคร
ไอ้บิ๊กไป
ใครที่อยู่นานที่สุดไอ้บิ๊ก
อ้าว
แล้วพี่พี่พี่มาหาผมพี่
ไอ้บิ๊กไป เมื่อกี้เองรอดได้เลย
นี่ทางนี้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 มันออกไปได้
แล้วผมรอดยังไงอะ
แค่ให้ซอมบี้ไปอยู่ตรงนั้นให้เยอะที่สุดอะ
อ๋อโอเค
โอเคมามาได้ปะ
เฮ้ยทุกคนชิดอยู่ตรงนี้ แน่จริงก็มาแดกกูดิ
วิใครตีกูวะ
อือ
พี่เร็วๆเปิดประตู
เชี่ย
อะไร
เชี่ย เชี่ย
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
อ้าวเฮ้ย
อือ อือ
รู้สึกว่าผีจะมีข้างนอกนะ
อือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อือ อือ
เอาเปิดไม่ได้เหรอ
อ้าวเฮ้ย
นี่แน่
แผนผิดอย่างนั้นเหรอเนี่ย
นี่แน่
ตีพี่อีก
นี่แน่ เข้ามา
แค่นั้นก็มัน
นี่อะไรเนี่ย
ชิคกี้พี่
พี่ว่าเราไปช่วยดีกว่าปะ
โอ้ยเอาเออเออเกือบโดนจับแล้วกู
สงสัยผีเยอะที่สุดโอ้โหว่าแล้วแผนได้ผลได้ผลมาก
ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันต้องหาอะไรงัดหรือเปล่าพี่
เนี่ยพี่มีนี่อยู่เนี่ย
ไม่
ต้องหาอะไรงัดแน่ๆเลย
ไม่อย่า อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาที่กู
เก่า
no
ไอ้หลีกดิลองหลีกดิหลีกหลีก
อ๋อ
อืม
เอ้ยอยู่ทางนี้ไหม
ไม่ได้
อืม
นี่
อืมจะพังปะวะเนี่ยไม่พังหรอกมัน
จ้ะ เอ้ย
มันคงไม่พังมั้งพี่
ไอ้เหี้ยโอเคเข้ามาสองตัวเลยเหรอ
อ๋ออ๋ออย่างเฟี้ยวอ่ะ อ๋อ ต้องเปลี่ยนได้ด้วย
พี่ ผมว่า
ต้องเปลี่ยนเล่นแล้วเนี่ย
เออ เออ
เสียงไอ้บิ๊กมันโคตรมันเลย
อะไร
เออ เออ
ผมได้เชียร์มวยอ่ะ
เออ
<laughs>
มวยช่องเจ็ดสี
เออทีวีเพื่อคุณ
เดี๋ยวดูหาทางก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกพี่ไปดิ เดี๋ยวผมรอมันอยู่ไว้ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย
อะไร
ฆ่ามันได้อยู่
โอเคโอเค
ฆ่ามันได้อยู่ทุกท่าน
อืม
หาทางก่อนหาทางก่อน
หาทางลงเหรอ
หาทางไปนี่แหละเอ้ยไอ คิวคิว
เออ
อะไร
ตรงนี้เป็นไม้
เออ
เอ้ยมันมีเอ้ยมันมีวอมันมีวอ
เชอะ โอ๊ยชิบหายชิบหายชิบหาย
บิ๊กเอบีทีคิวมีวอเว้ย
อะไรนะ
มาลองเก็บไปดิ
ไหน
อีกอันนึงเนี่ยมีวออีกอันนึง ตรงนี้มาตรงนี้ดิอยู่ไหนอะ
แล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
ที่อยู่ข้างล่างอะมาเดี๋ยวตามมาตามมา
อิช อิช
มีวออันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ย โอเค เก็บไปทีละตัวใจเย็น
ปืนเหรอ
วอวอวอเนี่ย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 
ๆเออ
ผมเก็บไม่ได้
เออ ไอ้เหี้ยเออ
อยู่ไม่ได้เหรอ
โอ้
ไอ้ไอ้
แล้วของเต็มเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้อีอี
เดี๋ยวผมขอดูก่อน
ไอ้ฮาน
อ๋อเก็บได้แล้ว พี่
เออ
อ๋อกระเป๋าผมมันมีอันนี้ด้วย
เออ เออ รอผีให้ได้มากที่สุด
อืม
ไอ้บิ๊กแบบ เป็นอะไรที่มันมาก
ผมช่วยพวกพี่อยู่ไงเออ
แล้วน้ำถังน้ำมันนี้มันช่วยอะไรได้อ่ะ
มันน่าจะเติมน้ำมันแหละน้ำมัน
โอ้โหมันเป็นการฝึกฝนเอาไว้ในชีวิตจริงได้เลยแหละเข้าโลกเข้าโลกมีซอมบี้ได้แบบ
รถ คิดว่าน่าเป็นน้ำมันรถแหละ
อือ
แต่มันต้องมีทางดิ
เออ กูอื้อกูอ้าอะไรนักหนาเนี่ย
แต่มันมี มันมีทางทางเดียวอ่ะ
<laughs> ตอนนี้เครียด อืม
ตอนนี้รอตอนเนี้ยฟังพวกพี่บ่นนะเนี่ย
อะไรวะจะไปทางไหนดีอ่ะ ทุบไฟทุบไฟแม่งไม่ได้เลย
โอ้ ตายตายตาย
ประตูเปิดไม่ได้ ใครมันล็อกวะ อย่าให้กูรู้นะ
โอ้โห
เปิดประตูแล้วก็ปิดประตู
ผีอย่างเยอะอะ
อะไรที่ เยอะมาก
เดี๋ยวพี่แล้ววอนี่มันทำอะไรได้
อุ้ย เอ้ย
ช่วยยิงช่วยยิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ช่วยยิงหน่อย
ไม่ไม่มีกระสุนน่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยกระสุนหมด
พี่เนี่ยกระสุนเผื่อใครต้องการเอาเหยหยิบไป
มีอันหนึ่ง
เนี่ย หยิบไป
อืม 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 เอ้ยอืม
เดี๋ยวผมไปหาปืนพกก่อน
เอ้ย ยะ
วันนี้เราจะได้ออกกันไหมเนี่ย
คงคงนาน
อืม
นาน นานโขเลย
ตอนนี้ฟันประตูเหล็กเนี่ย ปิดปิดประตูโอเคเข้ามาหนึ่งตัว
เอ้า โอ้ยเกือบกำลังเลงอยู่
เออ
บิ๊กจะตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ผมหาก่อน
โอ้โห
โอ้อะไรวะ
อืม
โอเค
เกมอะไรวะเนี่ยเล่นยากมากเลย
อืม หยุดเอ้ยกูอยู่ตรงนี้ไอ้ฮาน
ไม่ทัน
โอเค
ได้ปืนมาแต่ไม่รู้จะมีกระสุนหรือเปล่า
กระสุนหมดแล้วนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มีโฟกัสขึ้น
โฟกัสเหรอแสดงว่าผีดึง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแบบเวลาเล็งปืนอ่ะมันจะโฟกัสอ่ะโฟกัสลงที่หัว
อ๋อ ไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่มีอาวุธอะไรจะสู้เลยเนี่ย
นี่ไง
โอ้ผีดึงผีดึง
ถ้ามัน
ผีดึงผีดึง
ถ้ามันโฟกัสมันจะว่า ยิงทีเดียวตายเลยอ่ะ
โอ้ผีทะลุ
จะหมดไหมเนี่ย
ผีทะลุ ผีทะลุอือหือผีทะลุผีทะลุกำแพง
โฟกัสสิโฟกัสโฟกัส
โฟกัส
อ้าวลูกกระสุนหมด
นึกว่าโฟกัสที่เป็นลูกอม
ใช่สงสัยน่าจะหวาน
โอเค
เออเออไอสัตว์
โอ้
เฮ้ยดึงไอสัตว์ดึงดึงอย่าดึงกู
พี่
พักซี่พัก
หรือว่าพี่เอหรือว่ามันให้เรากระโดดตึก
เออเออ เออ
เอ๊ะเป็นไร
เออฝากลูกเบียร์ข้าด้วย
อ้าว
เอาชิบหายละ
พี่เอไปแล้วเหรอ
โอ้ อย่าอย่าเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอไปไหนแล้ว
โน ผมอยากจะฆ่าพี่ไอ้โอ้
พี่เอพี่เอ
ลาก่อนพี่เอ ยืนไว้อะไรสักแป๊บหนึ่ง
ก็ผีแม่งเยอะอะ
ลุยป่ะลุยเลยป่ะ
ลุยเลยลุยเลย
เราลุยดีกว่าปะ
เปิดประตู
วิ่ง
มี
วิ่งวิ่งวิ่งอ้าว อ้าวอย่ามาบังสิอ้าว
โน
เลยบิ๊กคนเดียว
โน
<laughs> ไม่
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
เอทางออกมันยังไงเนี่ย
ไม่นะ ทำไมพวกพี่ถึงทำร้ายผมขนาดนี้
เฮ้ย
ใครทำอะไรเลยวะ
ในพี่ประตูมันก็ไม่ได้ล็อกนี่
ไปไหนแล้ววะ อยู่ด่านฟ้าเลยเหรอ เรากระโดดไปดิ
พวกพี่ได้จากผมไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยอะไรอย่างหนึ่ง
กระโดดกระโดด
ไอ้ซอมบี้ทั้งหลายแหละ พวกมึง รอกูด้วย
โอ้โห ยังโหดเลย เพื่อกระโดดตัวท่า ดูท่าตาย
เอไม่มีทางออกเลยสงสัยได้ทางเดียว
โอ้ เอาละครับ ผมว่าจบคลิปแค่นี้ก่อนไหม
<laughs> แล้วเราค่อยมาหาวิธีแก้ทีหลัง
โอเคครับ
เอาไว้ชมกันต่อพาร์ทหน้าครับ
ใช่
เออจบต่อข้างหน้าครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
บ๊าย
ครับสวัสดี
บ๊ายบาย
บายโจโจ
ครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับผม
โจโจบ๊ายบาย